สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพบกับรายการความสุขปลูกได้นะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ อย่างที่รู้ๆกันว่าในช่วงโควิดเนาะเหงาๆอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรกันนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาปลูกผักแบบไม่ใช้ดินกันปกติเราเพาะเมล็ดอะไรใช้ดินบางคนอาจจะไม่ชอบเลอะมือนะคะ วันนี้ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกละกันเนาะเป็นการปลูกผักแบบไม่ใช้ดินนะคะ แต่เป็นการปลูกแบบไฮโดรโปนิกส์น้ำนิ่งนะคะ ในกล่องโฟมแบบนี้เลยนะคะ ซึ่งใครพื้นที่น้อยนะคะ หรือว่าใครที่หลาย ๆ ท่านถามมาว่าเอ๊ะแบบมีพื้นที่แค่แบบไม่กี่ตารางเมตรอย่างเงี้ยจะปลูกผักได้หรือเปล่านะคะ วันนี้ก็เราจะมาลองทำกันดูนะคะ ว่าจะปลูกผักได้หรือเปล่านะคะ ในพื้นที่จำกัดนะคะ โดยเป็นแบบน้ำนิ่งนะคะ ไม่ใช้ดินนั่นเองค่ะ
ค่ะสำหรับอุปกรณ์นะคะก็จะมีกระดาษชำระนะคะ ถุงดำนะคะ ปุ๋ย A ปุ๋ย B นะคะ ซึ่งอันนี้นะคะจะมาในรูปแบบของเกล็ดนะคะ สามารถหาซื้อได้หรือว่าจะซื้อแบบที่ผสมสำเร็จมาแล้วก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ เมล็ดพันธุ์นะคะ กรวยพลาสติกแบบนี้นะคะ กรรไกรแล้วก็ที่คีบนะคะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นที่เจาะลังโฟมนะคะ เดี๋ยวจะเจาะให้ดูเนาะว่าเจาะยังไง ฟองน้ำนะคะ ซึ่งอันนี้นะคะสามารถหาซื้อเป็นชุดได้นะคะ ตาม แหล่งซื้อต่างๆนะคะ ไม้บรรทัดสำหรับวัดนะคะ แล้วก็ลังโฟมนะคะที่ใส่น้ำปุ๋ยนะคะ ให้ผักของเรานั่นเอง ซึ่งไม่จำเป็นต้องเป็นลังใหม่นะคะ เป็นลังที่ใช้แล้วก็ได้นะคะ อุปกรณ์ก็ง่ายๆแค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลย
ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่การเพาะเมล็ดนะคะ โดยใช้ฟองน้ำนั่นเอง ซึ่งมีขายทั่วๆไปนะคะ เราจะนำฟองน้ำที่กรีดแล้วนะคะ มากดกดกดลงในน้ำนะคะ เพื่อไล่ฟองอากาศออก และนำให้น้ำเข้าไปในนั้นนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาที่เมล็ดพันธุ์วันนี้ใช้เป็น Green Oak Plus ตาสอนแดงนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะปลูกผักสลัดในฟองน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ในกล่องด้วยนะคะ มีทั้ง2วิธีสามารถทำได้ทั้ง2วิธีนะคะ แต่ถ้าใครไม่อยากย้ายนะคะ ก็สามารถใส่ในฟองน้ำได้เลยนะคะ เทเมล็ดออกมาจากซองนะคะ เราจะเอาด้านแหลมๆนะคะ ปักลงไปนะคะในฟองน้ำที่เรากรีดไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งแบบที่กรีดนี่นะคะ มีขายทั่วไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในออนไลน์นะคะ หรือในโซเชียลมีเดียต่างๆนะคะ สามารถสั่งซื้อได้เลย แล้วเราก็จะใช้ไม้นะคะ นำเมล็ดนะคะลงไปในฟองน้ำนะคะ ช่องละ 1-2 เมล็ดนะคะ เราจะพยายามเอาด้านแหลมๆนะคะ ลงข้างล่างนะคะ ไม่ต้องใส่ให้ลึกมากนะคะ ประมาณ 1 เท่าตัวของเมล็ดนะคะ เพื่อให้เมล็ดนะคะ สามารถได้รับความชื้นด้วยนะคะ แล้วก็ต้นน้องนะคะ สามารถโผล่พ้นฟองน้ำมาได้ด้วยนั่นเองนะคะ ค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะวางน้องทิ้งไว้อย่างนี้นะคะ เป็นเวลา 7 วันนั่นเองนะคะ นี่นะคะ เมื่อครบ 7 วันก็จะได้ต้นกล้าหน้าตาประมาณนี้นะคะ โดนแสงลำไรได้เลยนะคะ ค่ะเรามาดูการเพาะแบบวิธีถัดไปนะคะ นั่นก็คือเราจะเพาะในกล่องก่อนนะคะ ก่อนที่จะย้ายลงฟองน้ำ วันนี้เราจะใช้กระดาษทิชชู่นะคะ ประมาณ 2-3 ชั้นนะคะ เรียงลงไว้ในกล่องก่อนนะคะ หากมีฟอกกี้นะคะ สามารถใช้ฟอกกี้ฉีดให้ชุ่ม หากไม่มีใช้มือนะคะ พรมน้ำนะคะ ให้มีความเปียก นะคะ แล้วเราก็จะทำการโรยเมล็ดลงไปนะคะ เพื่อเป็นการเพาะน้องก่อนนะคะ ที่จะย้ายลงฟองน้ำ อันนี้นะคะจะใช้เป็นขึ้นช่ายนวลจันทร์นั่นเองนะคะ ตราศรแดงนะคะ ซึ่งบอกได้เลยว่าอาจจะใช้เวลานานสักหน่อย แต่บอกเลยว่างอกดีมากๆเลยนะคะ ค่ะ เราเทเมล็ดใส่มือเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับขึ้นช่ายนวลจันทร์นะคะ เราจะโรยเมล็ดนะคะไปทั่วๆบริเวณนะคะ โดยเว้นระยะห่างกันให้สักนิดนึงนะคะ เพื่อให้น้องมีบริเวณในการได้งอกนั่นเองนะคะ หลังจากโรยเมล็ดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะปิดฝานะคะ แล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นนั่นเองนะคะ น้องเขาก็จะงอกออกมานะคะ โดยที่ไม่ต้องเปิดมารดน้ำเพิ่มแล้วนะคะ ให้ชุ่มๆแล้วก็เทแล้วน้ำไม่ไหลออกจากกระป๋องเป็นใช้ได้ค่ะ ค่ะ สำหรับขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะนำต้นกล้าอายุ 7 วันนะคะ หรือบางท่านอาจจะไว้ให้นานกว่านี้ได้สัก 10 วันได้นะคะ นำมาย้ายลงใส่กระถางพลาสติก เห็นไหมคะว่ารากน้องเริ่มออกแล้วนะคะ ในเวลา 7 วันนะคะ เราจะใช้กระถางพลาสติกแบบนี้นะคะ ที่เตรียมไว้ตัดบริเวณก้นนะคะ สักเล็กน้อยเพื่อให้รากนั้นสามารถออกได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่อย่าตัดใหญ่จนเกินไปนะคะ จะทำให้ฟองน้ำหล่นลงมาจากกระถางได้ สามารถใส่ทางก้นหรือว่าใส่ทางด้านบนได้นะคะ กดด้วยความระมัดระวังและเบามือนะคะ ให้รากโผล่พ้นทางก้นกระถางออกมาแบบนี้นะคะ เป็นใช้ได้ค่ะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ อันแนะนำให้เพาะต้นกล้านะคะ เผื่อไว้สำหรับเมล็ดไม่งอกด้วยนะคะ สักประมาณ 4-5 ต้นนะคะ เป็นการเผื่อไว้นะคะ โดยกล่องโฟมที่อันเจาะในครั้งนี้นะคะ จะมีทั้งหมด 8 ช่องนะคะ เพราะว่าเราจะ ปลูกผักสลัดนั่นเอง ซึ่งผักสลัดนั้นมีพุ่มที่ค่อนข้างใหญ่ แต่ถ้าท่านไหนปลูกเป็นผักชีหรือขึ้นช่ายนะคะ สามารถเจาะหลุมที่โฟมถี่กว่านี้ได้นั่นเองนะคะ ค่ะเรามาต่อกันที่กล่องโฟมนะคะ เราจะใช้ถุงดำนะคะ ขนาดที่ใหญ่พอที่จะคลุมกล่องโฟมของเราได้นะคะ นำมาคลุมนะคะ ที่เราคลุมถุงดำนะคะ ก็เพื่อไม่ให้มีแสงนะคะ มารบกวนน้ำปุ๋ยของเรานั่นเองนะคะ ช่วงแรกๆอาจจะมีลมเยอะสักนิดหนึ่งนะคะ ก็เดี๋ยวพอใส่น้ำไปนะคะ ก็จะทำให้ตัวลมนะคะหายไปเองนะคะ หรือถ้าใครอยากให้เรียบร้อยหน่อยสามารถพันสกอตเทปนะคะ หรือว่ามัดถุงดำนะคะที่ขอบได้เลย นะคะ ค่ะต่อไปนะคะ อันจะทำการตวงน้ำนั่นเอง ค่ะ โดยน้ำที่อันตวงนะคะสำหรับกล่องนี้นะคะ อันใช้เป็นกล่องไซส์ 50 เซนคูณ 40 เซนนะคะ จะใส่น้ำอยู่ที่ประมาณ 20 ลิตรนั่นเองนะคะ อันนี้ตวงเพื่อความแน่ใจนะคะ เพราะว่าปุ๋ยนะคะ เราจะใช้ปุ๋ย A และปุ๋ย B นะคะ อย่างละ 3 ซีซีต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ ถ้ากล่องนี้อันก็จะใช้ทั้งสิ้น 60 ซีซีนะคะ ต่อน้ำ 20 ลิตรนั่นเองค่ะ ถ้าท่านไหนมีกล่องโฟมที่บ้านนะคะ ก็ลองตวงน้ำดูก็ได้นะคะ หรือใช้การกะประมาณเอาได้นะคะ แต่อย่าใส่ปุ๋ยจนมากเกินไปนะคะ เพราะอาจจะทำให้ต้นนะคะชะงักหรือว่าใบไหม้ได้นั่นเองค่ะ แล้วก็ครบแล้วนะคะ น้ำ 20 ลิตรของเรานั่นเองค่ะ ต่อมาเราจัดการที่ฝากันต่อเลยนะคะ ที่ฝานะคะเราจะใช้นะคะ เป็นตัวเจาะโฟมนะคะ หรือถ้าใครมีเป็นท่อ PVC ก็สามารถใช้เจาะได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยอันจะวัดนะคะ เว้น 1 ไม้บรรทัดจากขอบนะคะ เพื่อให้ไม่ชิดขอบจนเกินไปนะคะ แล้วก็วงหาเส้นผ่าศูนย์กลางนะคะ ซึ่งลังโฟมอันนี้นะคะ อันจะใช้ในการปลูกผักสลัด เพราะฉะนั้นจะต้องเว้นระยะห่างมากสักนิดหนึ่งนะคะ เผื่อพุ่มผักสลัดน้องเขาใหญ่เนาะ ลังที่อันใช้นะคะเป็น 50 คูณ 40 เซนติเมตรนะคะ จะปลูกได้ประมาณ 8 ต้นนะคะ ตรงกลางเว้นไว้นะคะ ก็สลับหว่างฟันปลานะคะ ประมาณอีก 2 ต้นนั่นเองค่ะ วงไว้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะ เราก็นำเหล็กนะคะ ไปเผาไฟนะคะ ให้ร้อนๆนะคะ แดงๆขาวๆแบบนี้เลย แล้วก็นำมาจิ้มที่โฟมที่เราวงไว้ได้เลยนะคะ อันนี้อันใช้เป็นโฟม 50 คูณ 40 นะคะ ก็เจาะ 8 รูตามที่เราวงไว้ แนะนำให้ใส่หน้ากากอนามัยนะคะ ระหว่างเจาะนะคะ เพราะมีควันจากโฟมนะคะ หากปลูกผักที่เล็กกว่านี้สามารถเจาะถี่กว่านี้ได้นะคะ ตามความเหมาะสมนะคะ หากเป็นผักบุ้งนะคะ ก็เล็กกว่านี้ได้เลยนะคะ มากันที่ขั้นตอนต่อไปเลยนะคะ เราก็นำกล่องที่มีน้ำน้อง 20 ลิตรนะคะ มาใส่ปุ๋ย A แล้วก็ใส่ปุ๋ย B นั่นเองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นเกล็ดหรือว่าจะเป็นน้ำที่เขาผสมมาขายก็แล้วก็ได้นะ วิธีผสมนะคะ เราจะผสมทั้งหมด 3 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตรนะคะ หมายถึงว่าปุ๋ย A 3 ซีซี นะคะ แล้วก็ปุ๋ย B 3 ซีซี ต่อน้ำ 1 ลิตร อันใช้น้ำทั้งหมดนะคะ 20 ลิตร เพราะฉะนั้นนะคะ จะใช้ปุ๋ย A 60 ซีซี แล้วก็ปุ๋ย B 60 ซีซี นะคะ บีบใส่เข้าไปในน้ำเปล่า 20 ลิตรที่เราเตรียมไว้ได้เลย เรียบร้อยนะคะ สำหรับปุ๋ย A นะคะ เรามาต่อที่ปุ๋ย B นะคะ น้ำ 20 ลิตร อันใช้ 60 ซีซี นะคะ ถ้าเกิดว่าใครใช้มากหรือว่าใช้น้อยกว่านี้นะคะ ก็สามารถปรับได้นะคะ ตามอัตราส่วนที่อันได้แจ้งไว้เลย หรือว่าตามที่ร้านปุ๋ย A B นะคะ ได้แจ้งไว้นั่นเองนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะคนๆๆนะคะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันนะคะ หรือถ้าใครกลัวแพ้นะคะ สามารถใส่ถุงมือได้นะคะ ลืมบอกไปในขั้นตอนของการผสมปุ๋ยนะคะ ก็สามารถใส่ถุงมือป้องกันได้อีกชั้นหนึ่งนะคะ เมื่อผสมกันเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็นำฝาโฟมที่เจาะรูนะคะ มาปิดฝาให้เรียบร้อยเลยนะคะ ต้นกล้านะคะ อายุ 7 วันที่เราเตรียมไว้ใส่เข้าไปได้เลยนะคะ ในหลุมต่างๆที่เราได้เตรียมไว้ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะ แล้วหลังจากตอนนี้นะคะ เราก็ยังไม่ต้องทำอะไรนะคะ ปล่อยให้น้องนะคะ ได้อยู่ในนี้นะคะ ไอตัวเขียวๆเนี่ยค่ะ ตรงปลายๆก็จะแตะตรงน้ำพอดีเลยนะคะ ทิ้งน้องไว้แบบนี้ได้ 1 เดือนนะคะ หมั่นสังเกตว่าน้ำเริ่มแห้งหรือเปล่าด้วยนะคะ
ค่ะก็เรียบร้อยไปแล้วนะคะสำหรับการทำไฮโดรแบบน้ำนิ่งง่ายใช่ไหมคะบอกเลยว่าง่ายสุดๆเลยแล้วก็ต่อมาหลายๆท่านอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วเราจะต้องเติมน้ำเติมปุ๋ยอะไรยังไงเขาเมื่อไหร่นะคะหลังจากวันที่เราย้ายกล้าเรียบร้อยแล้วนะคะผ่านไปเป็นระยะเวลา1เดือนนะคะก็แอบดูน้ำน้องได้นะคะว่าน้ำแห้งหรือเปล่านะคะโดยการเปิดลังโฟมดูแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าในระยะเวลา1เดือนยังไม่แห้งนะคะก็ยังไม่ต้องเติมน้ำหรือปุ๋ยให้น้องเขานะคะเมื่อครบ30วันหากเราเปิดดูแล้วน้ำเริ่มแห้งไปนะคะก็ให้ผสมนะคะน้ำเปล่า1ลิตรนะคะกับปุ๋ย A 3 cc แล้วก็ปุ๋ย B 3 cc นะคะผสมให้เข้ากันแล้วก็เติมเข้าไปในนี้นะคะเพื่อที่จะให้น้องเขานะคะมีน้ำนะคะสามารถเลี้ยงรากไว้ได้แต่อีกข้อสังเกตหนึ่งก็คือน้ำนะคะที่เราเติมเข้าไปนะคะเราจะเว้นระยะจากขอบโฟมนี้นะคะลงไป5เซนติเมตรนะคะเพื่อให้รากเขานะคะได้มีอากาศหายใจนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะเว้นอย่างเงี้ยสมมติว่าอันนี้คือรากนะคะเราก็จะเว้นพื้นที่ให้รากนะคะได้โดนทั้งอากาศแล้วก็ได้โดนน้ำปุ๋ยมันก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะคะ เพื่อให้ รากนะคะได้โดนออกซิเจนด้วยนั่นเองนะคะโอเคหลังจาก30วันไปแล้วนะคะ ก็ปล่อยให้น้องเขาเจริญเติบโตอยู่ในลังโฟมแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็เมื่อจากครบ 45 วันถ้าเกิดว่าน้ำยังแห้งก็ให้เติมเป็นน้ำเปล่าแล้วนะคะ หลังจากที่เราเติมปุ๋ยไปเมื่ออายุครบ 30 วันนะคะ หลังจากนั้นเราจะเติมเป็นน้ำเปล่านะคะ ลงไปเมื่อครบ 45 วันนะคะ ก็สามารถเก็บเกี่ยวได้แบบนี้เลย นี่เลยนะคะ สวยๆเลยแบบนี้เลยนะคะ ว้าว นะคะ นี่นะคะ รากก็เจริญเติบโตสมบูรณ์ดีนะคะ แล้วก็ได้ผักสลัดสวยๆแบบนี้ไปทานด้วย นอกจากจะปลูกที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นผักสลัด Green Oak Plus นั่นเองนะคะ ของสอนแดงเนาะ ถ้าเกิดว่าท่านอื่นนะคะ ที่อยากปลูกผักอื่นๆที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดขึ้นช่ายที่เพาะไปเมื่อตอนแรก ผักชีนะคะ หรือว่าต้นหอม หรือว่าผักกวางตุ้งหรืออื่นๆนะคะ ก็สามารถทำวิธีนี้ได้เช่นเดียวกันนะคะ อยู่บ้านว่างๆช่วงโควิดนะคะ เรามาปลูกผักทานเองนะคะ ไม่ว่าพื้นที่จะน้อยแค่ไหนเห็นไหมคะว่าแค่1ลังโฟมนะคะ น้ำแทบจะไม่ต้องรดเลยด้วยซ้ำนะคะ ก็สามารถปลูกผักทานเองได้ที่บ้านง่ายๆนะคะ แถมได้ผลผลิตที่สดสะอาดแล้วก็มั่นใจด้วยว่าจะปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะ เพราะเราทำเองนั่นเองนะคะ ท่านไหนมีข้อสงสัยนะคะ หรือคำถามก็สามารถสอบถามกันเข้ามาได้นะคะ ในคอมเมนต์ในไลฟ์นี้เลยโอเคค่ะ หลังจากที่ครบ 45 วันแล้วนะคะ หลายท่านบอกว่า เอ๊ะ แล้วแบบนี้ถ้าเกิน 45 วันไปจะสามารถทานผักอันนี้ได้ไหม บอกเลยว่าผักสลัดเนี่ยนะคะ ทานได้แต่ว่ารสชาติจะขมนั่นเองนะคะ ก็แนะนำไม่ให้เกิน 45 วันนะคะ ควรที่จะเก็บน้องไปรับประทานได้แล้ว ส่วนวัสดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโฟม ถุงดำหรืออะไรแบบนี้นะคะ ก็สามารถใช้ซ้ำได้นะคะ เป็นการประหยัดและเห็นไหมคะว่าโฟมที่แอมใช้นะคะ ก็ไม่ใช่โฟมใหม่เลยเนาะ ใช้ของเก่าก็ได้นะคะ เป็นโฟมที่ใช้แล้วหรือใช้อยู่ที่บ้านนะคะ ก็สามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะคะ เห็นไหมคะ มีรอยนิดหน่อยแต่ว่าโฟมเนี่ยมีความคงทนมากๆเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถลองไปทำตามกันดูได้นะคะ หรือว่าถ้าท่านใดมีเทคนิคพิเศษนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ไว้ในไลน์นี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วก็น้องๆผักสลัดนะคะ ตาสอนแดงนะคะ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ